สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 รอบ 8 คนสุดท้าย คู่ที่ 1 เป็นการผู้ร่างด้านก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างชกกันเวทหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 รอบ 8 คนสุดท้ายคู่ที่ 2 เป็นการผู้ร่างด้านนำขบวนพอหอมกินพบกับทางด้านยอดเหล็กแหลมตอพิทักษ์ชัยชกกันเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 3 การสดครับเป็นรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพบกับทางด้านโปเยแอสสันป่าตองชกเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 4 การสดนะเป็นคู่เอกคู่นำรายการเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สีนะครับเป็นการผู้ร่างด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับพบกับทางด้านเป็กกระเป๋าริงกี้ชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบอโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมนับใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ @PY24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปนับอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกโรโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่ 1การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 รอบ 8 คนสุดท้ายครับคู่ที่ 1 เป็นการผู้ร่างด้านก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างชกกันในเวทหนัก 112 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับก้องสนั่นสอเทียนโพอายุ 16 ปีนักชกจังหวัดกระบี่สูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชะพันธ์ทางด้านก้องสนั่นนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องนะบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสดเตะหนักต่อยแรงนับมาสออ่อยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด 2ไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านเทียนหลวงอึ่งบนที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดเอาชนะน็อกยก3ด้านจากก้าศูนย์กีฬาหุยตุ้มที่เวทีมวยเจ้าสีส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างอายุ16ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมา สูง174เซนติเมตรครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอยิ่งเจริญการช่างจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านรุ่งทยานฟ้านะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกนับเตะหนักต่อยแรงมาศอกก้อยรุนแรงนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิกก้อยดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีทุกตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านนำโชคบุรณามวยไทยที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดเอาชนะน็อกยก2ด้านยอดวงงามลูกกันทระที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้นับสมาชิกทางด้านก้องสนั่นนักชกฟอร์มสดนับฟอร์มการชกชนะติดต่อมา4ไฟรวดครับเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครั้งที่4ในฐานะตัวสำรองครับแต่สามารถทะลุเข้ารอบ8คนสุดท้ายไม่ได้นะครับรูปร่างช่วงชกดูว่าเสียเปรียบคู่ชกนะครับแต่กระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงใน การผ่านมวยในเวทีมาตรฐานในเมืองกรุงทางด้านก้องสนั่นจะดูดีกว่าครับเข้ามาชกก่อนนะครับ ประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเอากับเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีการยืนได้ปลายมั่นคง ส่วนทางด้านรุ่งทยานฟ้าเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครั้งที่4ครับในฐานะตัวแทนจากภาคเหนือครับมาจากการคัดเลือกรูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันเห็นครับ2ไฟล่าสุดที่เข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้เอาชนะคู่ชกมาได้ทั้ง2ไฟครับแต่การชนะคู่ชกทั้ง2ไฟของด้านรุ่งทยานฟ้าครับคู่ชกเนี่ยทำน้ำหนักไม่ได้ทั้ง2ไฟเลยครับประเภทมวยสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธเนี่ยออกที่หนักแรงใช้ได้ครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงดูว่าเป็นรองนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่หนึ่งการสดมวยคู่นี้ผมดูว่ารูปเกมการชกในต้นนะครับน่าจะออกมานะครับแลกกันสนุกทั้งคู่เนี่ยประเภทต้นๆใช้หมัดและศอกดีๆทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเกมระยะยาวบทเบียดแล้ว ส่วนตัวผมเลือกชอบด้านก้องสนั่นสอเทียนโพครับดูว่าจังหวะการวุฒนานก้องสนั่นจะออกได้หนักได้แรงแม่นยำออกได้คมกว่านะครับการยืนและไม่ปลายเนี่ยจะดูดีกว่าลูกบู๊ลูกสู้นะครับโดนต่อโดนบทเบียดไปแล้วแลกกันทีต่อทีครับแลกกันไปแลกกันมาดูดีกว่ามั่นคงกว่านะครับจะบทเบียดชนะรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่4นะครับรอบ8คนสุดท้ายคู่ที่2นะครับเป็นการพบระหว่างด้านนำขบวนพร้อมกินพบกับทางด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับชกกันในเวทน้ำหนัก112ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนำขบวนพร้อมกินอายุ19ปีนักชกจังหวัดพัทลุงสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพร้อมกินจังหวัดนนทบุรีทางด้านนำขบวนนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีนะอาวุธครบเครื่องจังหวะดักเตะดักแทงดีนะ หมัดศอกก้อยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเทียนหลวงอึ่งบนที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยตุ้มที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือนับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยหนึ่งด้านยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออน อายุ18ปีนักชกจังหวัด101สูง173เซนติเมตรครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อพิทักษ์ชัยจังหวัด101ทางด้านยอดเหล็กแหลมนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยฝีมือผสมเข่าเอากับเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับแข้งหน้าขวาก็ออกได้ดีนะครับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คม เข่าวงในก็ล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกขึ้นตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยก3ด้านนำโชคบุรณามวยไทยที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านยอดบัวงามลูกกันทละที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้นะสมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะครับนำขบวนนักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงที่มากประมาณ 1-2 ปีสถิติในการชกมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับในรอบแรกชนะรวดทั้ง2ไฟนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงใช้ได้แต่การยืนและไม่ไปเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนบดโดนเบียดมีลูกยุบมีลูกแผ่วให้เห็นนะครับ ส่วนค่ายพร้อมกินครับช่วงนี้ต้องบอกว่านักชกที่ออกค่ายพร้อมกินครับส่วนมากเนี่ยแพ้เกือบทุกคนครับมีเพียงทางด้านนำขบวนคนเดียวเท่านั้นครับที่ยังมีฟอร์มชนะอยู่นะครับช่วงนี้ความเชื่อถือดูว่าเป็นรองคู่ชกชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านยอดเหล็กแหลมนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงลอยกันนิดหน่อยนะครับฟอร์มการชกในมวยรอบปูเสือครั้งนี้นะครับ2ไฟ ในรอบแรกครับชนะน็อก1ไฟแล้วก็ชนะคะแนน1ไฟนะครับและก่อนที่จะมาชนะก่อนที่จะเข้ามาชกในมวยรอบปูเสือก็ชนะมา 2-3 ไฟด้วยนะครับเท่ากับ 4-5 ไฟหลังสุดนะยอดเหล็กแหลมชนะมาตลอดนะครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีเหมือนกันครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงครับโดยเฉพาะศอกดักศอกสวนศอกรับประชิดเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมหวังผลได้นะครับจัดว่าเป็นตัวเต็งในลำต้นอีกคนหนึ่งนะครับของมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับคู่ที่สูสีมาดูว่ากรรมการชอบนำด้านยอดเหล็กแหลม สรุปการเคาะวิจารณ์คู่ที่ 2 การสดครับมวย คู่นี้สมาชิกในมวยรอบปูนเสือคู่นี้นะสมาชิกต้องบอกว่ารูปเกมการชกของทั้งคู่นี้จะดูว่าไม่ห่างนะครับถ้าพูดถึงว่าทรงมวยทางมวยลักษณะการชกนะครับอาวุธมวยเนี่ยใกล้เคียงกันครับเกมการชกก็น่าจะคู่คี่และสูสีกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเลือกชอบด้านยอดเหล็กแหลมดูว่าจังหวะการออกอาวุธจะออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำกว่านะครับหมัดและศอกเนี่ยลุ้นนับกดน็อกได้ตลอดเวลานะครับมาตรฐานการชกดูดีกว่านะครับมาตรฐานการทำมวยก็ดูดีกว่านะครับคู่คี่สูสีมาทางด้านยอดเหล็กแหลมกรรมการจะดูว่าชอบกว่านะครับบทเบียดแล้วไปแล้วดูดีกว่าจะชนะนำขบวนพร้อมกินไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้หลังด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพบกับทางด้านโปเยแอสสันป่าตองชกเวทน้ำหนัก122 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสหรือด้านสิงห์ดำเคซ่ายิมอายุ 23 ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ทางด้านสิงห์ดำนักมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดหมัดศอกอ่อนรุนแรงครับหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านเพชรสยามจอพัทยาครับที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิร์ซีรีส์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินโปเยแอสสันป่าตองหรือด้านโปเยวอสันใต้ อายุ 26 ปีนะครับนักชกจังหวัดเชียงใหม่สูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอวสันใต้นะครับจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านโปเยเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องครับเก๋าเกมบูสู้ดุดันเตะหนักต่อยแรงกล้าแรกกล้าสวนหมัดศอกในออกรุนแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในก็ล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกหนึ่งด้านบังกรบูมเด็กเซียนรายการวันชิปชิปที่เวทีมวยลุมพินีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะสมาชิกทางด้านสิงห์ดำนักชกรุ่นน้องตามอายุจริง ที่น้อยกันประมาณ 3-4 ปีนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยดูว่าไม่มีเป็นรองนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าโชว์ดีโชว์สวยนะครับชนะติดต่อมา3ไฟรวดสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่ากลับมาดีอีกครั้งนะครับ ทางด้านสิงห์ดำเองนะครับ ถือว่าชื่อเสียงการผ่านมวยในเวทน้ำหนักนี้ถ้าสภาพร่างกายมาดีเนี่ยทางด้านสิงห์ดำเนี่ยดูว่าสู้ได้ทุกคนนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องครับซ้ายทั้งแถบหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธที่ใช้ดีหมัดและศอกก็ดีนะครับแต่ทางด้านสิงห์ดำข้อเสียเป็นมวยที่การยืนและไม่ปลายจะไม่ค่อยมั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมและเวลาเข้าวงในนะครับจะเป็นมวยที่ไม่ชอบไล่แขนครับการยืนไล่ปลายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านโปเยนักชกรุ่นพี่เก่าเกมนะครับไฟเนี่ยมาเข้าเวรในทางด้านอัตชัยกีฬาสปอร์ตนะครับที่ถอนชกไปนะครับทางด้านทีมงานเลยนำโปเยเข้ามาชกแทนนะครับทางด้านโปเยเองฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าโชว์ไว้ดีเหมือนกันนะครับชนะติดต่อมา3ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงนะครับกล้าแรกกล้าสวนเก่าเกมนะรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉาย สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกนะสมาชิกส่วนตัวมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านสิงห์ดำดูว่าเกมยกต้นๆนะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านสิงห์ดำจังหวะการวุจอกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่านะครับจังหวะตั้งรับจับทางนะหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยทางด้านสิงห์ดำเนี่ยดูดีกว่านะครับ สมาชิกเข้าไปทางด้านสิงห์ดำก่อนนะครับตามทางมวยน่าจะดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเปรียบแล้วทางด้านสิงห์ดำนะครับไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วนะครับไม่ถอดใจใช้จังหวะฝีมือความหลากหลายของที่ดูดีกว่านะครับความเป็นมวยที่ดีกว่าบทเปรียบไปแล้วจะชนะโปเยแอสสันปาตองไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น112ปอนด์นะครับของเวทีมวยเจ้าสีเป็นการพบระหว่างด้านสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับเจ้าของแชมป์จะป้องกันด้านเป๊กกระเป๋าริงกี้นะครับผู้ท้าชิงในเวทน้ำหนัก112ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชหรือด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องอายุ 21 ปีนักชกจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางด้านสิงห์ดำนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าเอากับเครื่องรากเหลี่ยมสมองมวยดีนะเหลี่ยมตัวดี จังหวะดักเตะดักแทงครับดีนะหมัดศอกอ่อนแรงศอกดักศอกสวนออกนี่แม่นออกที่คมเข่าวงในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงศอกรับประชิดก็ใช้ดีนะหัวใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเพชรฤทธิ์พอกินที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านขวามือนะเป๊กกระเป๋าริงกี้หรือด้านเป๊กปตททองทวีอายุ 21 ปีนักชกจังหวัดยโสธรสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดทางด้านเป๊กนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรก กล้าแรกกล้าฟันนะหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดมีเสมอทางด้านดาวินชีลักกี้บันเทิงหรือทางด้านน้องแชมป์ส่วนอาหารปีกไม้นะครับที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนะชนะน็อกยกสี่ด้านราชันสอสมนึกศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกทางด้านสิงห์ดำนะครับเจ้าของแชมป์นักชกรุ่นน้องนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยทางด้านสิงห์ดำนะครับดูว่าผ่านมวยดีๆเกรด A บวกในเวทน้ำหนักเวทนี้นะครับทางด้านสิงห์ดำผ่านมามากกว่านะครับ ทางด้านสิงห์ดำเองนะฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสดมากครับชนะต่อมา5ไฟรวดประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องออกที่หลากหลายคล่องแคล่วหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะความเป็นมวยเนี่ยดูดีกว่าครับสถิติการชกที่เวทีมวยช่องสี่ครับของด้านสิงห์ดำเองก็ไม่แพ้ใครนะติดต่อมา4ไฟรวดครับที่เวทีมวยช่องสี่ทีมงานผู้สนับสนุนดีนะมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นนะครับคู่ขี้สูสีมาก็ดูดีนะครับ ส่วนทางด้านเป็กผู้ท้าชิงนะครับเจ้าของแชมป์มวยรอบปูเสือคนที่3นะครับคนล่าสุด แล้วก็เพิ่งจะคว้าเสื้อสามารถนะครับของเวทีมวยช่องสี่ครับชนะติดต่อกัน7ไฟรวดครับ แต่สำหรับทางด้านเป็กเองนะครับที่มาชกที่เวทีมวยช่องสี่เนี่ยไม่แพ้ใครมา8ไฟรวดครับ และโดยรวมเลยทางด้านเป็กเองเนี่ย10ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับถือว่าฟอร์มการชกช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมประเภทมวยอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงบู๊สู้ดีอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในนะแข็งแรงนะข้อแข็งแข็งมีลูกยัดไส้แรงการยืนเล่ปลายเนี่ยมั่นคงแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับไฟเนี่ยถือเป็นการวัดชั้นนะครับกับคู่ชก ส่วนทางด้านเป็กเองนะครับถ้าเกิดผ่านทางด้านสิงห์ดำไปได้เนี่ยดูว่าเป็นมวยเอกได้เต็มตัวนะครับสำหรับเป็กที่มาชกที่เวทีมวยเจ้าสี่มานะครับคู่ขี้สูสีมากรรมการก็ชอบเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับสรุปการวิจารณ์คู่ที่4คู่เอกมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการเจอกันนะครับระหว่างนักชกฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งชนะมา5ไฟรวดอีกคนชนะมา10ไฟรวดครับ ส่วนตัวนะผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชครับดูว่าจังหวะการวุฒทางด้านสิงห์ดำจะออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าครับจังหวะเก็บกันบังโต้ดูดีกว่าครับอาวุธเนี่ยจะออกได้หลากหลายรวดเร็วความเป็นมวยดูดีกว่าครับตามทางมวยทรงมวยนะครับเข้าไปก่อนด้านสิงห์ดำดูดีกว่าครับเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วถ้าหน้าสิงห์ดำยืนระยะอยู่ได้นะครับไม่ยุบไม่ย่นอย่าเน้นปั้มเข่าวงในมากครับอย่าติดทรงถอยตั้งรับมากดักเตะดักแทงนะครับวงในมีตั้งแขนขวางหน้าสู้นะครับดูดีกว่าจะป้องกันแชมป์ไว้ได้นะครับจะชนะเป็กกระเป๋าริงกี้นักชกฟอร์มสดไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบแล้วผมจะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบนั่นก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับผมดูว่าอาวุธออกได้หนักได้แรงแม่นยำกว่าครับบทเบียดแล้วจะชนะรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างไปได้แบบสนุกคู่ที่2ครับเลือกชอบด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับดูว่าปลายมาตรฐานการยืนระยะมาตรฐานการทำมวยมาตรฐานการชกดูดีกว่านะครับบทเบียดแล้วจะชนะนำขบวนพร้อมกินไปได้สนุกคู่ที่3ครับเลือกชอบด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับดูว่าทรงมวยทางมวยได้เปรียบนะครับไปปามยุบย่นดูดีกว่าจะชนะโปเยแอสันปะตองไปได้สนุกคู่ที่4ครับเลือกเจ้าด้านสิงห์ดำเกียรติฝูเฟื่องครับเจ้าของแชมป์นะครับดูว่าจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายกว่านะครับทรงมวยทางมวยแก้เกมง่ายกว่านะครับบทเบียดแล้วจะชนะเป็กกระเป๋าริงกี้ป้องกันแชมป์ไว้ได้นะครับแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม 2518 ผมเลือกชอบไม้สมาชิก 1 คู่นะผมเลือกชอบที่คู่ที่2การสดครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับเลือกชอบด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับดูว่าไปปลายนะครับเข่าในแข็งแรงมาตรฐานการชกดูดีกว่านะครับบทเปรียบแล้วนะครับจะชนะนำขบวนพร้อมกินชอบด้านยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเป็นเวลาตัวที่1สำหรับสมาชิกท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามผมครับ